สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาวาดรูปนะคะทุกคนวันนี้จะสอนวาดรูปป่าสวยงามที่มีคนเล่นอยู่นะคะทุกคน ซึ่ง background color นะคะ ให้ปรับเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะทุกคน แล้ว brush นะคะ ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าไปเอามาที่ไหน ไปที่ Google นะคะ ให้พิมพ์ว่า free from flow.com นะคะทุกคน แล้วให้กดตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์อีเมลของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็กด subscribe นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Gmail นะคะทุกคน Gmail แบบนี้นะคะทุกคน แล้วให้ทุกคนนะคะ พิมพ์ค้นหาว่า flow นะคะทุกคน ซึ่งแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งทุกคนให้กดไป Open Treasure Chest นะคะทุกคน แล้วจากนั้นให้กด Download Full Set นะคะ แล้วจากนั้นก็ดาวน์โหลดไปที่ไฟล์นะคะของตัวเอง เช่นนี้ นี่เราโหลดมาแล้ว Art When Flow Rush Brush Set นะคะทุกคน แล้วจากนั้นเราก็ต้องเลือกเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เราต้องเลือก brush นี้นะคะทุกคน Simple Glass นะคะ ให้กดเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ และให้กดรับแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ระบายสีแบบนี้ได้เลยค่ะ ให้ระบายเป็นแบบนี้นะคะ มันจะดูเหมือนสมจริงขึ้นนิดนึงนะคะทุกคน แล้วจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ บวก layer นะคะ แล้วกดเป็นสีดำนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ แล้วให้เลื่อนลงแบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะเจอคำว่าสวิงนะคะ ให้กดคลิกเข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ก็เอาใหม่นะคะทุกคน แบบนี้ ให้ทุกคนกดแบบนี้เหมือนชิงช้าแบบนี้ แล้วก็บวกอีก layer หนึ่ง layer 3นะคะ ให้เอาไปไว้ใต้ล่างสุดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ให้ปรับเป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ brush ที่เราจะเลือกก็คือ The Pine Tree นะคะทุกคน งั้นลองดูนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนปรับขนาดให้เป็น 6% หรืออะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะคะทุกคน อย่างเช่นทุกคนจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ แบบสีเขียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ สีโทนลงแบบนี้นิดหน่อย หรืออะไรต่างๆก็ว่าไป แบบนี้นะคะทุกคน นี่ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนเป็น แล้วให้ทุกคนนะคะ รวม layer กันแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งแบบนี้ แล้วให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ แล้วทุกคนให้กดตรง Brush ตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนก้อนเมฆเนี่ย ก้อนเมฆให้ปรับเป็นสีขาวเลยนะคะทุกคน แล้วให้เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ไม่ใช่สิ เลื่อนไปตรงนึง นี่จะเห็นคำว่า cloud ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดวาดแบบนี้นะคะทุกคน แล้วให้ทุกคนนะคะ กด เป็นสีเหลืองนะคะทุกคน กดเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ รวบรวมแบบนี้นะคะทุกคน แล้วให้ทุกคนนะคะ ส่วน Canvas เนี่ย เป็น 3,000 กับ 3,000 นะคะทุกคน ถ้า 100 100 มันจะเป็นแบบพิกเซลนะคะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากเติมพระอาทิตย์ไว้ด้วยก็ทำอย่างนี้นะคะทุกคน ให้เลื่อนลงไปสุดตรงนี้นะคะ จะเจอคำว่า sprinkle 1 นะคะทุกคน ให้กดลงไปแล้วจิ้มตรงนี้นะคะทุกคน หรือจะเพิ่มขนาดก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากเติมดอกไม้ไปด้วยก็ ทำอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งทุกคนต้อง ดูก่อน นี่จะเห็นคำว่า flower แล้วให้กดเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะทุกคน เลือกกันนะคะให้ทุกคนจิ้มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะทุกคน แล้วจากนั้นนะคะทุกคน ให้กดไปตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็เปลี่ยน brush เป็น sprinkle 1นะคะทุกคน นี่จะอยู่ตรงที่เดิมเลยนะคะทุกคน ให้ปรับไซส์ลงนิดนึงนะคะทุกคน มันจะเป็น ถ้าใครไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องใส่กลีบดอกไม้ก็ได้นะเอ้ยไม่ต้องใส่ น้ำผึ้งในนั้นก็ได้นะ หรือว่าทุกคน อยากจะตกแต่งอะไรอีกคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนขอให้สนุกกับการวาดภาพนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้จบคลิปแค่นี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจของเราด้วย พรุ่งนี้จะทำคลิปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ